สวัสดีครับ มีรอกญี่ปุ่นมือสองญี่ปุ่นมารีวิวเสนอหนึ่งตัวนะครับ เสนอขายหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับ ไม่มีเจ้าของ ยังไม่มีใครจองนะครับ เป็น Daiwa นะครับ รอบเจ็ดนะครับ Daiwa หนึ่งร้อย H S H นะครับ ซีเรียนนะครับ ซีเรียนนะครับ ตัวนี้ มีแต่ชุด body เลยนะครับ ที่เห็นตามตามคลิปนี้เลยนะครับ ก็ขาดแขน ขาด spool นะครับ ต้องไปหาใส่เพิ่มนะครับ รอกก็จะใช้งานได้นะครับ ระบบเฟืองระบบภายในปกติหมดนะครับ ไม่ขึ้นมือนะครับ รอบเจ็ดก็ยังไม่ขึ้นมือนะครับ ปรับแม่เหล็กก็ปกตินะครับ โอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ มันไม่มีอันนี้ด้วยนะครับ มันไม่มีกิฟล็อกลูกปืนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่มีกิฟล็อกลูกปืนนะครับ ลูกปืนหล่นมาแบบนี้นะครับ ปรับแม่เหล็กลูกปืนหล่นเลย อ่าครับ ไม่มีนะครับ ต้องไปหากิฟล็อกตัวนี้ด้วยครับ กิฟล็อกลูกปืนนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ลูกปืนหล่น แต่ระบบปรับแม่เหล็กนี่ปกตินะครับ อ่ะ เปิดแล้วก็ดูข้างในเลยนะครับ กิฟล็อกก็ไม่มี สปูล แขนนะครับ เดี๋ยวขายให้ถูกๆนะครับ เดี๋ยวขายให้ถูกๆนะครับ คนที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ เห็นแล้วก็สนใจก็เดี๋ยวทักเพจมานะครับ เดี๋ยวราคาแจ้งท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอกก่อนนะครับ มีริ้วรอยอะไรยังไงนะครับ กระจังหน้านะครับ ก็มีรอยถลอกนะครับ ชุดเฟืองสับปะรด เฟืองตัวหนอนยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวลองหมุนให้ดู ประมาณนี้นะครับ รอย นี่ตรงนี้ก็มีรอยนะครับ ฝาฝาห้องเครื่องก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับ ด้านบนนะครับ โดยรวมก็ ไม่น่าเกลียดนะครับ โดยรวมยังไม่น่าเกลียดนะครับ ริ้วรอยนะครับ มีน็อตให้นะครับ มีน็อตล็อกให้ อ่า ระบบ คลิกเสียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา สองพัน บาทพร้อมส่งนะครับ สองพัน บาทพร้อมส่ง ใครสนใจก็ติดต่อเพจมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์เพจปักหมุดไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ